พระธรรมเสนาบดีเป็นผู้สนใจในการทำบุญกุศล การทำกิจอันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ของญาติผู้ใหญ่ผู้น้อย ตลอดถึงผู้ที่เคยเป็นมิตรสหายในสมัยที่ท่านเป็นคฤหัสถ์ จะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ วันหนึ่งท่านพระสารีบุตรไปเยี่ยมพราหมณ์ผู้เป็นลุง ตอนหนึ่งของการสนทนาท่านถามลุงว่า ท่านได้ทำบุญกุศลอะไรบ้างหรือ ทำครับ พราหมณ์ผู้เป็นลุงตอบ ทำกุศลอะไร กระผมให้ทานด้วยการบริจาคทรัพย์พันหนึ่งทุกเดือน ให้แก่ใคร ให้แก่พวกนิครนครับ ถ้าลุงปรารถนาอะไรจึงทำอย่างนั้น กระผมปรารถนาพรหมโลก ท่านคิดว่านี่เป็นทางแห่งพรหมโลกหรือ กระผมเชื่ออย่างนั้นครับ ใครบอกท่าน พวกอาจารย์ของกระผมบอก พระเถระนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า ท่านลุง ท่านไม่รู้จักทางแห่งพรหมโลก แม้อาจารย์และปาจารย์ของท่านก็ไม่รู้จักพรหมโลกและทางแห่งการเข้าถึงพรหมโลก ก็ใครเล่า ท่านผู้เจริญที่รู้จักพรหมโลกและทางไปสู่พรหมโลก พระศาสดาของอาตมารู้ท่านลุง พระเถระตอบ ถ้าท่านประสงค์จะรู้ก็จงมาเถิด ไปเฝ้าพระศาสดากัน ทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงทางไปสู่พรหมโลกที่ถูกต้อง พระมหาเถระอัครสาวกเบื้องขวา พาพราหมณ์ผู้เป็นลุงไปเฝ้าพระตถาคตเจ้าณเวฬุวันวิหาร พระมหาเถระทูลเล่าเรื่องที่สนทนากับพราหมณ์ให้ทรงทราบโดยตลอด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พราหมณ์ การให้ทานเป็นของดี แต่ถ้าต้องการผลมากต้องเลือกให้ ให้ในเขตที่บุญจะมีผลเจริญงอกงาม เหมือนชาวนาผู้ฉลาด ย่อมเลือกที่นาอันมีเนื้อดินดี ปราศจากหญ้าหรือพืชอย่างอื่น อันเป็นอันตรายต่อต้นข้าว ดูก่อนพราหมณ์ หญ้าเป็นโทษเป็นอันตรายของนาฉันใด สัตว์ทั้งหลายมีราคะ โทสะ และโมหะเป็นโทษเป็นอันตรายฉันนั้น ดังนั้นการหว่านพืชคือบุญลงในบุคคลผู้มีราคะโทสะและโมหะจึงมีผลน้อย ส่วนทานที่บุคคลให้แล้วในท่านผู้ปราศจากราคะโทสะและโมหะย่อมมีผลมาก ดังนั้นการเลือกให้จึงเป็นกิจที่พระสุคตสรรเสริญ ดูก่อนพราหมณ์ การแลดูสาวกของเราด้วยจิตเลื่อมใสเพียงครู่เดียวหรือการถวายอาหารเพียงทัพพีเดียวแก่สาวกของเราผู้มีตนอันอบรมดีแล้วมีผลมากกว่าทานที่ท่านทำอยู่นั้น แม้ทำตั้งหนึ่งร้อยปี พราหมณ์เอ่ยการบูชาหรือการให้ทานด้วยทรัพย์พันหนึ่งทุกๆเดือนแก่คนผู้มีตนอันไม่ได้อบรมแล้ว เป็นโลกียมหาชนหนาแน่นด้วยกิเลส แม้จะทำอยู่สักหนึ่งร้อยปีก็หามีผลประเสริฐไม่ การได้เห็นการบูชาการให้ทานแก่ท่านผู้มีตนอันได้อบรมดีแล้ว ปราศจากกิเลสแม้เพียงครู่เดียว ย่อมอำนวยผลประเสริฐกว่าเป็นอันมาก เมื่อพระบรมศาสดาแสดงธรรมจบลง พราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตรได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลเบื้องต้น ได้ยังลงสู่กระแสพระนิพพานมีอันไม่ต้องตกต่ำอีกเป็นธรรมดา และสามารถทราบได้เองว่าตนยังต้องการพรหมโลกอยู่หรือไม่ ถ้าต้องการจะไปได้ด้วยวิธีใด ผู้มีตนอันอบรมแล้วจริงทีเดียวบุคคลในโลกนี้ส่วนมากไม่ได้อบรมตน ทั้งไม่ชอบรับการอบรมจากผู้อื่น จึงเป็นอยู่อย่างไร้ระเบียบไร้วินัย ประพฤติตามอำนาจกิเลสที่ครอบงำชักจูง ประพฤติอกุศลมูลคือโลภโกรธหลงอันมีปกติให้ผลเป็นทุกข์ เมื่อถูกความทุกข์บีบคั้นก็คร่ำครวญว่าทุกข์หนอทุกข์หนอ ทั้งๆที่เป็นอย่างนั้นก็หารู้ไม่ว่าความทุกข์เกิดจากสิ่งใด จึงทำอกุศลมูลเพิ่มขึ้นอีก ความทุกข์ก็เข้มข้นขึ้นอีกเหมือนกัน เขาก็ได้แต่คร่ำครวญรำพันว่าทุกหนอทุกหนอ การทำบุญให้ทานแก่ผู้ทุศีลไร้ธรรม ไม่ได้อบรมตนอย่างนี้มีผลน้อย ส่วนบุคคลผู้อบรมตนดีแล้ว ฝึกฝนตนดีแล้วด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์และแม้ในหมู่เทวดา ในโลกนี้ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผู้มีธรรมจึงเป็นผู้ประเสริฐเพราะมีสิ่งที่ประเสริฐอยู่ในตน ความข้อนี้พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้แล้ว เพราะฉะนั้นการให้ทานการบูชาและแม้เพียงการมองดูด้วยจิตเลื่อมใสในท่านผู้มีตนอันอบรมแล้ว ฝึกตนด้วยดีแล้วจึงเป็นสิ่งที่อำนวยผลมากมีผลประเสริฐแท้จริง สมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับณดาวดึงส์เทวโลก มีพระรัศมีอันเกิดจากพระบารมีรุ่งโรจน์เหนือเทพทุกหมู่เหล่า อินทกะเทพบุตรมาเฝ้านั่งณพระปรัสเบื้องขวา อังกุระเทพบุตรนั่งณพระปรัสเบื้องซ้าย เมื่อเทพผู้มีศักย์ใหญ่พากันมาเฝ้า อังกุระเทพบุตรต้องถอยร่นออกไปถอยร่นออกไป จนไกลลิบ ส่วนอินทกะเทพบุตรคงนั่งเฝ้าอยู่ณที่เดิมนั่นเอง พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเทพบุตรทั้งสองแล้ว มีพระประสงค์จะยังบริษัทให้ทราบความ ที่ทานอันบุคคลทำแล้วในบุคคลอย่างไรมีผลมาก ในบุคคลอย่างไรมีผลน้อย จึงตรัสถามอังกุระเทพบุตรว่า อังกุระ ท่านเคยทำบุญทำทานมามากเป็นหมื่นปี บัดนี้ท่านมาสู่สมาคมของเรา ทำไมหนอจึงได้โอกาสนั่งไกลนัก ไกลกว่าเทพบุตรทั้งปวง อังกุระเทพบุตรกราบทูลว่า ทานที่ข้าพระองค์ทำแล้วมากและสิ้นระยะการนานก็จริง แต่ทำในที่ว่างเปล่าจากทักขิเนยบุคคล ทำในบุคคลผู้ไร้คุณธรรมจะมีผลประเสริฐได้อย่างไร ส่วนอินทกะเทพบุตรผู้มีคุณอันน่าบูชา ได้ทำทานแม้เพียงนิดหน่อยในท่านผู้มีคุณอันน่าบูชายังรุ่งเรืองยิ่งกว่าข้าพระองค์ ดุจพระจันทร์ในหมู่ดาว เมื่ออังกุระเทพบุตรกราบทูลดังนั้นแล้ว พระศาสดาตรัสถามอินทกะเทพบุตรว่าเหตุไรจึงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ต้องถอยร่นไปเหมือนอังกุระเทพบุตรเล่า อินทกะเทพบุตรกราบทูลว่า พระเจ้าข้าข้าพระองค์ได้ทักขิเนยบุคคลในการให้ทาน ดุจชาวนาหว่านพืชลงในเนื้อนาดี พระองค์ผู้เจริญ พืชแม้มากอันบุคคลหว่านลงในนาดอน ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ไม่ยังชาวนาให้ปลาปลื้มยินดีฉันใด ทานแม้มากที่บุคคลให้แล้วในหมู่ชนผู้ทุศีล ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ทั้งไม่ยังทายกให้ยินดีฉันนั้น พืชแม้น้อยอันบุคคลหว่านลงในนาดี เมื่อพิรุณลังสายน้ำลงถูกต้องตามกาล ผลย่อมมากยังชาวนาให้ยินดีฉันใด ทานหรือสักการะแม้เพียงเล็กน้อยที่ทายกทำแล้วในท่านผู้มีศีลมีคุณธรรมผลย่อมมาก ทั้งยังทายกให้ยินดีฉันนั้น อินทกะเทพบุตรกราบทูลต่อไปว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ถวายภิกษาหารเพียงทัพพีเดียวที่เขานำมาเพื่อข้าพระองค์ แก่พระอนุรุทธเถระสาวกของพระองค์ ยังมีผลมากถึงเพียงนี้ พระศากยมุนีจึงตรัสเตือนอังกุระเทพบุตรว่า อังกุระจงเลือกบุญญาเขตเสียก่อนแล้วให้ทานจึงจะสมควร ดุจพืชที่หว่านลงในนาดีแต่เธอหาทำอย่างนั้นไม่ ทานของเธอจึงไม่มีผลมาก หลานของพระสารีบุตรคนหนึ่งและเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่งต้องการไปพรหมโลกอย่างลุงของท่าน แต่วิธีทำไม่เหมือนกันหลานของท่านฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งทุกๆเดือนบูชาไฟ ส่วนสหายของท่านทำการบูชายัญอย่างที่พราหมณ์เขาบูชากัน พระธรรมเสนาบดีได้นำทั้งสองไปเฝ้าพระทศพล พราหมณ์ที่ฆ่าสัตว์บูชายัญเดือนละตัวนั้นพระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เลิกทำเช่นนั้นเสีย โดยทรงให้เหตุผลว่า ถ้าต้องการไปพรหมโลกก็ต้องประพฤติอย่างพรหมจึงจะไปอยู่ร่วมกับพวกพรหมเขาได้ พรหมมีพรหมธรรมคือเว้นจากการเบียดเบียนแต่มีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาต่อสรรพสัตว์ กล่าวคือมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ปรารถนาความสุขความเจริญ นำความทุกข์ออกและนำความสุขเข้าไปให้ หวั่นใจต่อความเดือดร้อนของสัตว์อื่น มีความบันเทิงใจปราโมทย์เมื่อผู้อื่นได้รับความสุข และวางใจเป็นกลางเว้นอคติ มีกรรมสกตายานความยังรู้ว่าสัตว์ทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนต้องเสวยผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้ จึงวางเฉยเป็นอุเบกขา ในเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยได้ ผู้ปรารถนาความเป็นพรหมหรือต้องการไปพรหมโลกในภายหน้า ต้องทำตนให้เป็นพรหมในชาตินี้เสียก่อน ถ้ามีพรหมธรรมบริบูรณ์แล้วผู้นั้นชื่อว่ามีพรหมในตน มีตนเป็นพรหมแม้ในปัจจุบันนี้ และโลกที่เขาอาศัยอยู่ก็กลับกลายเป็นพรหมโลกขึ้นมาทันที ทำนองเดียวกันผู้มีจิตเร่าร้อนอยู่ด้วยกิเลสโลกนี้ก็เป็นนรกขึ้นมาทันที นี่กล่าวให้เห็นในปัจจุบันก่อน สำหรับพราหมณ์ผู้เป็นสหายของพระสารีบุตรซึ่งทำการบูชายัญตามลัทธิประเพณีที่พราหมณ์เขาทำกันอยู่ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่สักแต่ทำตามๆกันมา อันใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและสัตว์อื่นก็ควรงดเว้นเสีย อันใดเป็นไปเพื่อความสุขโสมนัสแก่ตนและผู้อื่นก็ควรรักษาไว้ และทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทรงยกตัวอย่างการฆ่าสัตว์บูชายัญ ซึ่งพวกพราหมณ์ถือว่าเป็นบุญยอดเยี่ยมนั้น ที่แท้แล้วเป็นบาปอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้เดือดร้อน ถึงสูญเสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักที่หวงแหนที่สุดของสรรพสัตว์ ความเป็นจริงแล้วผู้ปรารถนาสุขเพื่อตนไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น เพราะชีวิตของสัตว์อื่นก็เป็นที่รักของเขาเช่นเดียวกับชีวิตของเราเป็นที่รักที่หวงแหนของเรา การเบียดเบียนสัตว์อื่นจึงมิใช่วิธีที่ชอบธรรม และไม่ใช่วิธีจะก่อให้บังเกิดผลเป็นความสุขแก่ผู้กระทำเลยเป็นอันขาด ความไม่เบียดเบียนต่างหากเล่าเป็นยันที่ควรบูชามีเรื่องวุ่นวายน้อยไม่ต้องลงทุนอะไร เพราะเพียงแต่งดเว้นไม่เบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นเท่านั้น แต่มีอานิสงส์ไพศาลเป็นทานชนิดหนึ่งเหมือนกันคืออภัยทาน การให้ความไม่มีภัยแก่ชีวิต คือให้ความปลอดภัยต่อชีวิตของสัตว์อื่นนั่นเอง เมื่อเว้นได้อย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายก็อยู่กันได้อย่างสันติสุข ไม่ต้องหวาดระแวงภัย ไม่ต้องพรั่นพรึง ข้อที่พวกพราหมณ์ทั้งหลายเชื่อว่าการฆ่าสัตว์หรือฆ่าคนบูชายัญแล้วเทพเจ้าจะโปรดปราน ผู้บูชาจะพ้นบาปทั้งหมดที่เคยทำมาตั้งร้อยชั่วคนนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่มีโทษมหันต์เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของผู้อื่น ถ้าการฆ่าสัตว์หรือฆ่าคนบูชายัญ มีอานิสงส์มากจริงแล้ว ไฉนพวกพราหมณ์จึงมีข้อบัญญัติห้ามอย่างเห็นแก่ตัวว่า ห้ามเอาคนในวรรณพราหมณ์ไปฆ่าบูชายัญเล่า ดูก่อนพราหมณ์ พระศาสดาตรัสณเมืองราชคฤห์นี่เองที่หมู่บ้านใหญ่ ชื่อขานุมัตตะ ซึ่งพราหมณ์กูทันตะเป็นผู้ครอง เขาได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนาแห่งแคว้นมคธให้เป็นใหญ่ในหมู่บ้านนั้น คราวหนึ่งกูทันตพราหมณ์เตรียมการบูชายัญ โดยใช้โคเจ็ดร้อยลูกโคตัวผู้เจ็ดร้อย ลูกโคตัวเมียเจ็ดร้อย แพะเจ็ดร้อยแกะเจ็ดร้อยรวมเป็น สามพันห้าร้อย ตัว นำเข้าผูกไว้กับหลักเพื่อฆ่าบูชายัญ ลองคิดดูเถิดว่าสัตว์จำนวนเท่านี้จะต้องถูกฆ่าพร้อมกันในที่เดียวกัน ควรเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดใจเพียงใด เวลานั้นตถาคตเดินทางไปยังหมู่บ้านขานุมัตตะ พราหมณ์กูฏทันตะเข้าเฝ้าถามถึงยันที่มีผลมาก ตถาคตได้แนะนำให้เลิกการเบียดเบียนสัตว์แต่ให้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์แทน เขาเชื่อฟังเลื่อมใสแสดงตนถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ได้ปล่อยสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นตถาคตจึงกล่าวว่า ตถาคตมิได้ติเตียนยันทุกชนิดและมิได้สรรเสริญยันทุกชนิด ยันใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตถาคตไม่สรรเสริญยันนั้น แต่ยันใดไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนแต่เป็นไปเพื่อการอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่กันและกัน ตถาคตสรรเสริญยันนั้น พระบรมศาสดาตรัสต่อไปว่า บุคคลใดพึงบำเรอไฟในป่าตั้งหนึ่งร้อยปี การบูชานั้นของบุคคลนั้นหาประเสริฐไม่ เสียเวลาเปล่า ส่วนบุคคลผู้บูชาท่าน ผู้มีตนอันอบรมดีแล้วเพียงผู้เดียว และเพียงครู่เดียว การบูชานั้นของผู้นั้นประเสริฐกว่า ผู้มุ่งบุญทำการบูชายันและบวงสรวงอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดปี การทำอย่างนั้นไม่ประเสริฐไม่มีประโยชน์ได้ผลไม่ถึงหนึ่งในสี่ของการอภิวาทนอบน้อมในท่านผู้ซื่อตรงไปยังพระนิพพาน ในการจบเทศนาของพระพุทธองค์ผลปรากฏว่าพราหมณ์ผู้เป็นหลานพระสารีบุตรพร้อมทั้งพราหมณ์ผู้เป็นสหายของท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา หันหลังให้กับการบูชายันและการบวงสรวงแบบพราหมณ์อย่างเด็ดขาด นี่ก็ด้วยการอนุเคราะห์ของพระธรรมเสนาบดี ดูก่อนท่านผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐ พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้นทรงเป็นผู้อนุเคราะห์โลกหรือสัตว์โลกทั้งมวล พระเมตตาของพระองค์มิได้เจาะจงเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่แผ่ปกคลุมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ก็ได้ทรงช่วยเหลือชีวิตคนชีวิตสัตว์ไว้เป็นอันมากเหลือจะคณนาได้ แม้เมื่อพระองค์นิพพานแล้วผู้ที่เลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ก็ได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ เป็นจำนวนประมาณมิได้ สมพระนามที่ว่าสุขโต เสด็จไปดีเสด็จไปที่ใดก็อำนวยสุขสวัสดิ์ให้แก่มวลชนที่นั่น แม้พระธรรมของพระองค์ก็เป็นสุขโตเหมือนกัน กล่าวคือพระธรรมอยู่กับคนใดไปกับคนใดสถิตอยู่ที่ชุมนุมชนใด ก็ยังบุคคลนั้นและชุมนุมชนนั้นให้ประสบความสุขความร่มเย็น อีกเรื่องหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงช่วยชีวิตมนุษย์และสัตว์ไว้เป็นอันมาก น่าปลาบปลื้มและน่าอัศจรรย์ คือคืนหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิ ราชาแห่งแคว้นโกศล ทรงสดับเสียงประหลาด น่าสะพรึงกลัวในมัชฌิมยามแห่งราตรี ทรงสดับเสียงแต่ไม่ทรงเห็นสิ่งใด ทำให้ทรงพรั่นพรึงเป็นอันมาก เช้าวันรุ่งขึ้นทรงปรึกษากับราชปุโรหิต ปุโรหิตผู้โง่เขลาไม่มีญาณพอที่จะตัดสินปัญหานี้ได้ แต่ทำเป็นอวดรู้ได้ทูลพระราชาว่าเสียงนั้นบอกเหตุแห่งอันตรายต่อชีวิตของพระราชา ให้ทำการบูชายัญจึงจะปลอดภัยได้ ในการบูชายัญครั้งนี้จะต้องใช้ชีวิตสัตว์นานาชนิด รวมทั้งชีวิตเด็กหญิงและเด็กชายด้วย พระราชาผู้โง่เขลาทรงเชื่อคำแนะนำของบุรุษผู้โง่เขลา จึงรับสั่งให้นำเอาโคผู้ ลูกโคตัวผู้ ลูกโคตัวเมีย แพะ แกะ ช้าง ม้า ตลอดถึงมนุษย์ รวมทั้งเด็กหญิงเด็กชาย อย่างละจำนวนร้อย นำเข้าไปผูกกับเสาเพื่อบูชายัญทายชีวิตของพระราชา เพื่อสนองความงมงายของผู้งมงาย เมื่อมนุษย์และสัตว์มารวมกันอยู่มากในบริเวณกว้าง ต่างก็รู้ตัวว่าจะต้องตาย จึงเศร้าโศกคร่ำครวญ เสียงระงมไปทั้งลานกว้าง ไม่เพียงแต่เท่านั้น ญาติพี่น้องและมารดาบิดาของเด็กที่ถูกจับตัวมาเพื่อบูชายัญ ต่างก็คร่ำครวญโศกาดูร พระราชานั้นทรงดำริอยู่เพียงว่าจะเอาชีวิตของพระองค์รอด ไม่ทรงคำนึงถึงชีวิตของผู้อื่นสัตว์อื่น เสียงคร่ำครวญดังมาก จนพระนางมัลลิกาเทวีทรงทราบ พระนางเป็นผู้ฉลาด ทรงทราบเรื่องโดยตลอดจากพระโอษฐ์ของพระราชาแล้ว ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระราชา ควรบำบัดทุกข์บำรุงสุขของมหาชน ไม่ใช่โยนทุกข์ร้อนไปให้เขา หรือแสวงหาความสุขส่วนพระองค์บนทุกข์ของประชาชน ผู้เป็นราษฎรของพระองค์เอง ดังนี้แล้ว พาพระราชาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ณ เชตวันวิหาร พระผู้มีพระภาค ผู้มีพระญาณสว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ตรัสบอกพระราชาว่า มหาบพิตร เสียงนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตของพระองค์ หรือราชบัลลังก์ หรือพระประยุรญาตแต่ประการใด เป็นเสียงของสัตว์นรกที่เสวยกรรมชั่วของตน เปล่งออกมาเพราะทุกข์ทรมาน และสำนึกตน ขอพระองค์จงปล่อยมนุษย์และสัตว์ที่จับมาเพื่อบูชายัญเสียเถิด การบูชายัญอย่างนั้นยิ่งทำยิ่งบาปหนัก พระเจ้าปเสนทิโกศลได้อาศัยพระนางมลิกาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับแสงสว่างแล้วรับสั่งให้ปล่อยมนุษย์และสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ ต่างชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น การให้อภัยทานจึงเป็นการให้ที่ประเสริฐอย่างหนึ่ง ดูก่อนพราดา ผู้มีศรัทธามีปัญญามีความกรุณา ย่อมเป็นหลักเป็นที่พึ่งของคนและสัตว์เป็นอันมาก